สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ครับก็มีรถเบนซ์ครับ E 300ครับ CDI W212 ครับ ในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ มาติดชุดโปรโมชั่นของเราครับเป็นชุด Mercury ครับกับ TopPalace ครับ เป็นชุดโปรโมชั่น Halloween ครับ นี่ครับประกอบไปด้วยชุดลำโพงครับ เข้าช่องเดิมหน้าหลังครับแล้วก็จอ Android 10 นิ้วครับรวมถึงยังเพิ่มทีวีดิจิตอลครับแล้วก็ซับหลุมยางอะไหล่ครับของ TopPalace ครับ นี่ครับคันนี้ครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็คุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับเรามาดูข้างหลังกันก่อนครับคันนี้ข้างหลังครับ ในจุดวางยางอะไหล่นะครับเห็นไหมครับก็สามารถใส่ซับหลุมตัวนี้ได้เลยครับเพียงว่าเราเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็เก็บความเงียบด้วยครับด้วยการติดแผ่นแดม ไปด้านหลังแบบนี้ครับ นี่ครับสะดวกมากๆครับเป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วก็ พอปิดฝาแล้วเนี่ยทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวไปฟังในรถกันครับ โอเคครับแล้วผมก็อยู่ในรถ Benz W212 คันนี้นะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ คันนี้ครับเป็น solution เลยครับไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนนะครับจอตรงรุ่นหรือว่าใส่ interface ครับวันนี้ครับใส่ตัวนี้นะครับสะใจครับจอ Android 10 นิ้ว Octa Core ครับ เวอร์ชัน8 ตัวล่าสุดครับ ไหลลื่นนะครับ แล้วมาดูลูกเล่นครับ Google Map นี่ เห็นไหมครับ สั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับ ผมถอยไปนะครับ ไวรวดเร็วมากครับ เมกะบางนา นี่ครับ
ศูนย์การค้าเมกาบางนาอาจปิดเมื่อคุณมาถึง
มาเลยครับ ก็เป็นการนำทางครับแล้วก็ทัชสกรีนง่ายมากครับแบบนี้ครับเราไม่ต้องมานั่งถือมือถือครับเสียเวลาครับใหญ่อลังการรวดเร็วครับขยาย ใหญ่เล็กแบบนี้ได้เลยครับแล้วขณะที่ใช้ Google Map อยู่นะครับดูนะครับ มันจะย่อลงมาครับเราไปใช้อย่างอื่นได้เลยครับอย่างเช่น นี่ครับเราเลื่อนมาข้างนี้ก็ได้ครับ YouTube ครับ ผมบอกได้เลยว่าวันนี้2อย่างนี้ก็ตอบโจทย์แล้วครับนี่ครับ ดูรายการโปรดได้เลย นี่ครับ ในขณะที่ดู YouTube อยู่นะครับเห็นไหมครับ Google Map ก็โชว์ครับ นำทางได้ด้วยครับแล้วทัชเข้าไปที่ Google Map ครับ นี่ครับ กลับมาใหม่ครับ เห็นไหมครับ กดตรงนี้ครับ กลับไปที่ YouTube ครับ แล้วหลายท่านถามว่า ใช้อินเทอร์เน็ตจากอะไรนะครับผมตอบอีกทีครับมาจากมือถือครับผมส่ง Hotspot Wi-Fi เข้าไปครับ นี่ครับ นี่ก็คือความล้ำๆนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Map จุกเห็นไหมครับ เรารีวิวกันมาเยอะแล้วสำหรับจอตัวนี้ครับคันนี้ผมอยากให้ฟังเสียงมากกว่าครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันดีกว่าครับ นี่ครับ ทุกอย่างในระบบก็ยังเหมือนเดิมครับ ผมก็สามารถเลือก track จากพวงมาลัยได้เลยครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ เพิ่มลดเสียงก็ได้ครับ ที่พวงมาลัยเหมือนกัน ผมอยากให้ฟังครับคันนี้ครับ ลำโพง Mercury ครับ รุ่น CE 165 ครับ กับซับหลุมยางอะไหล่
I bless the day I found you.
TopPalace ในรถเบนซ์คันนี้เสียง match มากๆครับ
I want to stay around you.
ลองฟังดูครับ
And so I beg you,
เสียงเคาะกลองนะครับ
let it be me.
เสียงนักร้องนะครับ เสียง ดับเบิลเบส
Don't take this heaven from one.
ฟังดีมากๆเลยครับ
If you must cling to someone, now and forever, let it be me.
เรียกได้ว่า ไม่เกะกะทุกอย่างเข้าช่องเดิมแบบนี้
Each time we make love,
แล้วไม่ต้องมาตีตู้อีกต่อไปครับ ลองอีกเพลงครับ Test Bass ครับ โอ้โห หนักมากครับ หนักลึกจริงๆ ผมเร่งดังๆนะครับ เรียกได้ว่าสะเทือนทั้งคันครับ แล้วสังเกตครับ เสียง shaker นี่ชัดมากครับ เชลโลครับ body เป็นไงบ้างครับ เห็นไหมครับ แล้วผมบอกได้เลยครับ คันนี้เนี่ยไม่มีแอมป์นะครับ ลำโพงหน้าหลัง ของ Mercury เท่านั้นครับ แล้วก็ซับหลุมยางอะไหล่ครับ เรียกได้ว่า เสียงแบบนี้ครับ ไม่ต้องไปลงทุนเป็นแสนครับ ฟังดีจริงๆครับ โอเค นี่ก็คืออีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับใครที่ใช้รถเบนซ์รุ่นนี้นะครับ แล้วเริ่มเบื่อครับกับ
你走了，别回头，
รถเดิมๆครับอยากจะอัปเกรดครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบจอแบบนี้เห็นไหมฮะ ไม่เกะกะเลยครับ
那样我会将你挽留。
ขับรถอยู่เห็นไหมฮะไม่บังนะครับ เสียงแบบนี้ด้วยครับ
今夜微风轻轻吹，
เรียกได้ว่าสร้างความสุขในขณะขับขี่ให้ทุกท่านครับ
我的泪
ใครที่สนใจระบบแบบนี้นะครับ
孤独流。
ก็ขอเชิญได้นะครับที่ Mirage Audio นะครับ
你走了，别回头，
วันนี้ผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
就当我们断了。